เศรษฐกิจนอกกราฟ เศรษฐกิจเข้าใจง่าย สไตล์ เค เค พี Research
สวัสดีครับ ช่วงหลังมานี้นะครับเราก็ได้ยินคำว่า short sell หรือการขาย short กับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาหนาหูขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยรายการเศรษฐกิจนอกกราฟของเราอยู่กับดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับวันนี้เราอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ short sell มันคืออะไรมันมีกระบวนการแบบไหนแล้วมันส่งผลกระทบยังไงกับตลาดกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจากคำถามแรกเลยก็คือว่าอยากให้ดรพิพัฒน์เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ครับ
short sell เนี่ยคืออะไรกันแน่ครับ
ครับจริงๆธุรกรรมขาย short หรือ short sell เนี่ยนะครับก็เป็นธุรกรรมต้องบอกว่าธุรกรรมปกตินะครับในการ เทรดในตลาดหุ้นนะครับปกติเราจะชินว่าคนปกติเนี่ยก็คือซื้อหุ้นใช่ไหมครับพอมีได้หุ้นมาก็เก็บหุ้นเอาไว้สักวันหนึ่งก็เอาไปขาย
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็เอาหุ้นที่ตัวเองถือไว้เนี่ยไปส่งมอบให้คนอื่นใช่ไหมครับธุรกรรมขาย short เนี่ยนะครับเป็นธุรกรรมที่เราสามารถที่จะขายหุ้นนะครับโดยที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นก่อน
ครับ
นะครับแต่นะครับเราจะต้องไปขอยืมหุ้นคนอื่นมาก่อน
อือฮึต้องยืมก่อน
นะครับ ต้องต้องต้องยืมก่อนนะครับแล้วก็เป็นการขายที่สำหรับคนที่เอ๊ะคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วงั้นทำไมอยู่ดีๆไป short sell ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อาจจะหลายอาจจะเป็นไปได้หลายประโยชน์ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าใครที่คาดหวังว่าราคาหุ้นจะลงใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้ซื้อหุ้นเอาไว้เนี่ยนะครับก็อาจจะไปขอยืมหุ้นคนอื่นมานะครับเอามาขายไว้ก่อนนะครับแล้วพอราคาหุ้นลงมาจริงๆเนี่ยนะครับก็ไปซื้อคืน
อือฮึ ครับ ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็หุ้นไปส่งมอบ
อือฮึ
นะงั้นธุรกรรม short sell เนี่ยประกอบไปด้วยสี่ธุรกรรม ใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งยืมก่อนนะครับ
ยืมก่อน
นะครับสมมุติผมอยากจะขาย short เนี่ยผมต้องไปหาก่อนว่าใครมีหุ้นให้ยืมบ้าง
ครับ
นะครับก็ไปขอยืมหุ้นเข้ามานะครับพอหุ้นเป็นผมเป็นเจ้าของหุ้นที่ถูกยืมมาแล้วผมก็ไปขายเป็นธุรกรรมที่สอง
ครับผม
นะครับพอขายไปปุ๊บเนี่ยนะครับพอหุ้นลงมาจริงๆหรือว่าเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ซื้อ
อ่าต้องซื้อคืน
นะครับต้องซื้อคืนซื้อคืนเสร็จปุ๊บก็ธุรกรรมที่สี่ก็คือหุ้นที่ซื้อเพิ่งซื้อคืนมาเนี่ยเอาไปส่งมอบคืน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นธุรกรรม ขาย short นะครับก็จะเป็นธุรกรรมที่จริงต้องบอกมีต้นทุน
ครับ
นะครับเพราะว่าการที่ไปยืมเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องให้ผลตอบแทนกับเจ้าของหุ้น
อ่า
ใช่ไหมฮะงั้นก็อันนี้ก็ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นธุรกรรมที่เรียกว่า short
ครับเมื่อกี้พี่น้าก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า short sell เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันจะมีคำถามหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยก็คืออย่างถ้าสมมติว่าอย่างผมเองเป็นนักลงทุนรายย่อยอย่างเงี้ยถ้าผมอยากจะ short บ้างอย่างเงี้ยผมทำได้ไหมครับแล้วถ้าจะทำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
จริงๆโดยหลักการก็ได้นะครับก็จริงๆก็ไปติดต่อโบรกเกอร์ที่ที่ตัวเองเปิดบัญชีอยู่นะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องถ้าโบรกเกอร์นั้นเนี่ยมีบริการที่ว่า เอส บี แอล นะ Security Borrowing and Lending
ครับ
นะครับเขาก็สามารถที่จะ เอาหุ้นมาให้ยืมได้นะครับแต่ว่าโดยกฎเนี่ยก็ต้องวางหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อ่าไม่ได้ short ฟรี
ไม่ใช่ short ฟรีครับเพราะว่าเขาก็ต้อง make sure ว่าคุณต้องเอาหุ้นมาคืนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับงั้นก็ต้องวางวางเงินค้ำประกันเอาไว้นะครับ
อืมครับผมก็แปลว่ารายย่อยก็ทำได้ถ้าต้องการจะทำเนาะ
ใช่ ใช่ครับรายใหญ่ก็ก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกันแต่ว่าเรื่องของ capital ตัว
อ่า
collateral เนี่ยก็อาจจะต่างกันไปแล้วแต่ความเสี่ยงของลูกค้าครับ
ครับผม
ถามว่า short sell มีประโยชน์อะไรทำไมถึงต้องถึงควรมี
ครับผม ครับ อือฮึ
short sell ใช่ไหมครับจริงๆก็อาจจะบอกว่ามันมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ เรื่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้สภาพคล่องของหุ้นเนี่ยนะครับมันมีอยู่ในตลาดลองนึกภาพนี้นะครับถ้าเกิด คนที่ถือหุ้นอยู่หุ้นตัวตัวหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่สองประเภทคือเจ้าของหุ้น
ครับ อ่า
กับนักลงทุนที่ buy and hold คือซื้อแล้วเก็บเอาไว้
อ่าครับผม
นะครับจำถ้ายิ่งผ่านเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
นะครับจำนวนหุ้นมันจะหายไปจากตลาดเรื่อยๆนึกออกไหมครับ
อ่าหุ้นจะบางลงเรื่อย
ใช่ไหมงั้นจำนวนหุ้นที่เทรดมาจริงๆเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่นิดเดียว
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมงั้นมีโอกาสที่คนเนี่ยอาจจะสามารถลากหุ้นลากลงหุ้นถ้าเกิดหุ้นมันเหลืออยู่หน่อยเดียวใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
งั้นในการ short sell เนี่ยนะครับก็เป็นการเหมือนสมมติใครที่เป็น long only คือถือแล้วกะไม่ขายแล้วหรือเจ้าของหุ้นที่ถือไว้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะไม่กะทำอะไรเลยเนี่ยเอามาหุ้นให้คนอื่นเขายืมเนี่ยนะครับก็เป็นการเอาปริมาณหุ้นจำนวนหุ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
กลับเข้ามาหมุนเวียนในตลาด
อ่าทำให้หุ้นไม่โดน
นะก็ทำให้
corner อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ให้คนไม่ให้ corner หรือว่าจำนวนหุ้นที่มันหมุนเวียนในตลาดเนี่ย
ครับ
มันก็จะกลับมามีเยอะขึ้น
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ถือหุ้นอย่างเช่นเจ้าของหุ้นหรือว่าคนที่ buy and hold long only เนี่ยนะครับก็ยังได้ผลตอบแทนเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
อ่าครับผม
เสมือนหนึ่งตัวเองตัวเองยังถือหุ้นอยู่
ครับ
นะครับได้เงินปันผลได้อะไรเต็มเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วยังได้ผลตอบแทนจากการขอยืมหุ้นด้วย
ครับผม อือฮึ
นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือธุรกรรม short sell เนี่ยเป็นใช้คำว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นช่วยในสิ่งที่เรียกว่า price discovery หรือว่ากระบวนการค้นหาราคา
อ่า
นะครับลองนึกภาพว่าถ้าเป็นสินค้าที่หนึ่งเนี่ยเราอนุญาตให้เขาซื้อได้อย่างเดียวเนี่ยครับห้าม short เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่
ครับ อ่าใช่ครับ
ในตลาดได้ใช่ไหมก็คือราคาอยู่ดีต้องลอยขึ้นไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็มันไม่สามารถคน short ได้
ครับ
นะราคาก็อาจจะเกินราคาที่เหมาะสมไปสักระยะหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับ ปัญหาที่สำคัญหรือว่าตัวอย่างที่สำคัญอย่างเช่นพวกราคาราคาบ้าน
อ่าฮะ
ทุกคนซื้อบ้านได้อย่างเดียวห้ามขาย
ครับผม
short ไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อภาวะที่เกิดฟองสบู่แล้วเวลาถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ราคาในตลาดเนี่ยมันสูงกว่าราคาที่มันควรจะเป็นเยอะๆสูงเกินเกินไปเยอะๆเนี่ยวันหนึ่งเวลามัน
ครับ
adjust กลับมาเป็นราคาที่เหมาะสมเนี่ยมันเกิดความเหวี่ยงหรือความผันผวนกับตลาดเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้น
อ่า ครับผม
short sell ก็เป็นตัวตบตบราคากลับมาให้อยู่ใน ราคาที่มันเรียกว่าเหมาะสม
เป็นตัวป้องกันการเกิดฟองสบู่
ฟองสบู่หรือว่าราคาที่มันจะ
ใช่ไหมฮะ
off จากราคาปัจจัยพื้นฐานมากจนเกินไป
ครับผม
ประเด็นที่สาม นะครับก็คือ short sell เนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการของตลาดทุน นะครับเพราะมันเป็นธุรกรรมที่มีความจำเป็นมากนะครับของการเทรด ตลาด derivative หรือตลาดตราสารอนุพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ
อ่า
ราคาหุ้นนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามีตลาดตลาดธุรกรรมเช่น
ครับ
future นะครับมี
อือฮึ
option มี warrant นะครับซึ่งราคาสินค้าธุรกรรมพวกนี้นะครับมันจะอ้างอิงจากราคาหุ้นปกติ
ครับผม
นะครับซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าลองนึกภาพนะมี future กับราคาหุ้นปกติใช่ไหม
ครับ
ถ้าราคาหุ้นปกติขึ้นเนี่ย future ต้องขึ้นตามด้วย
อ่าใช่
ถ้าเกิดเจอจังหวะที่ราคาหุ้นขึ้นแต่ future ยังไม่ขึ้นเนี่ยนะครับมันควรจะต้องมีธุรกรรมที่มา arbitrage สองตลาดนี้ได้
ครับผม
เช่นไปซื้อ future แล้วก็ short หุ้นคืน
อ่า
ทำให้สองราคาเนี่ยมันกลับมาอยู่ในอีกราคาที่มันควรจะเป็นสมดุลนะไม่งั้นเราจะเจอภาวะที่
ทำให้ราคาสมดุลอือฮึ
ราคาในตลาดอนุพันธ์เนี่ยไม่อ้างอิงกับราคาปกติ
อ่า ครับ
นะครับงั้นไอ้ short sell เนี่ยมันก็เป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้ราคาตลาดอนุพันธ์เนี่ยมัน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 ขยับไปด้วยกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือผลตอบแทนที่ผู้ถือหุ้นจะได้จากการที่เอาหุ้นมาให้ยืมนะครับ
โอเคฮะก็เท่าที่ฟังมาเนี่ยก็เราจะเห็นว่าเออ short sell ก็มีประโยชน์ในการทำให้ตลาดหุ้นมันอยู่ในภาวะที่สมดุลเนาะแต่ว่ามีความเข้าใจจากหลายๆความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยบอกว่าแต่การ short sell เนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นลงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่น้าบอกว่ามันป้องกันการเกิดฟองสบู่นั่นหมายถึงมันป้องมันไม่ให้มันทำให้ราคาขึ้นไม่ได้ไหมอย่างเงี้ยมันแปลว่ามันทำให้ราคาลงด้วยป่ะพี่
ครับ จริงๆก็บอกว่าอาจจะใช่
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเวลามีคนมาขายอ่ะลองนึกภาพว่าถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของหุ้นที่ไม่กะขายหุ้นเนี่ย
ครับ
อยู่ดีผมเอาหุ้นตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่นเขายืมเนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็นการเพิ่ม supply ในตลาดใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันปรับลดลงมาได้นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าราคาหุ้นเนี่ยมันควรจะสะท้อน
อ่าครับ
ราคาที่เหมาะสมในระยะยาวใช่ไหมครับงั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ราคาเนี่ยขยับในระยะสั้นนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ประเด็นที่สองเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าธุรกรรม short sell อย่าลืมนะครับขายไปต้องซื้อคืนนะครับ
อ่า
งั้นทุกๆธุรกรรมที่มีการขายเนี่ยต้องมีการซื้อคืนกลับมาด้วยงั้นถ้าเกิดบอกว่า
ครับผม
supply หุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมี demand เพิ่มขึ้นจากการที่ใช้คำว่า
อ่า
short covering ใช่ไหมครับ
อ่าเพราะ short ต้องซื้อกลับเท่านั้น
short ต้องซื้อกลับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ
อือฮึ
balance กันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือราคาหุ้นเนี่ยมันควรจะกลับไปอยู่แถวแถวราคาที่มันควรจะเป็น
ครับผม อ่าครับ
นะครับในระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าธุรกรรม short sell เนี่ยอาจจะทำให้ราคาปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันควรจะไปทำให้ราคาเนี่ยมันเข้าใกล้ราคาอ้างอิงนะครับงั้นอาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันทำให้เหวี่ยงขึ้นไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะทำให้ราคาอยู่ในราคาใกล้เคียงกับราคาที่เหมาะสมมากขึ้นนะแทนที่จะปล่อยให้มันเลยราคาที่เหมาะสม
ครับ
ไปไปไปไกลๆ
อย่างนี้คือเขาขายลงมาที่ราคาตลาดทุบลงมาได้เลยหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญอีกเหมือนกันนะครับว่าอย่างในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยนะครับก็เอาต้องบอกก่อนว่า short sell เนี่ยเป็นธุรกรรมที่ตลาดหลักทรัพย์ที่พัฒนาแล้วเกือบจะทุกตลาดทั่วโลกนะครับ
ครับผม
อนุญาตให้ทำได้ตลาดหุ้นไทยก็ทำได้นะครับแต่หุ้นไทยก็มีกฎพิเศษอีกกฎหนึ่งนะครับเรียกว่า
อืม
zero tick rule
ครับผม
นะครับก็หมายความว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยจะ execute short sell เนี่ยนะครับทำได้เท่ากับราคาหรือที่ execute ครั้งสุดท้ายเท่านั้น
อ่า
ลองลองนึกภาพง่ายๆสมมติมันมีราคา bid กับราคา offer
ครับ
นะครับถ้าธุรกรรมที่แล้วเนี่ยนะครับถูกเคาะซื้อเอ้ยถูกเคาะขายคือราคาต่ำกว่านะไปไปเคาะที่
อือฮึ
bid
อ่า
ครั้งต่อไปถ้าคนต้องการจะขายเนี่ยไม่สามารถกลับไปทำที่ราคาอันเดิมได้
อ่าต้องไปตั้งสูงกว่านั้นเท่านั้น
ต้องตั้งสูงกว่านั้นหรือว่าราคาเท่าเดิมเท่านั้น
อ่า
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่บอกว่าเวลาทำ short sell เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ไปไล่ทุบจนราคาร่วงลงไปเรื่อยๆ
อ่านี่สำคัญ
นะเพียงแต่ว่าเป็นราคาที่ต้องทำในราคาที่ไม่ต่ำไปกว่าราคาครั้งสุดท้ายเท่านั้น
ครับผม
อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่ช่วยไม่ให้ short sell เนี่ยเป็นสิ่งที่ไปทุบให้ราคาแล้วก็หรือไม่ก็กดดันให้ราคาร่วงลงไปอย่างเดียวได้
อย่างนี้คือพี่นัทกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ short sell ปริมาณการ short sell กับการเคลื่อนที่ของตลาดเนี่ยมัน ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมกันได้แบบนั้นถูกไหม
คือในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีขยับได้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาขายมันไม่ขยับมาแน่นอนแต่ถ้าสมมติเราดูภาพยาวๆนะครับดูเป็นวันดูเป็นสัปดาห์ดูเป็นอาทิตย์เนี่ย
ครับ อือฮึ
นะครับเราจะเห็นเลยว่า ราคาตลาดในตลาดหุ้นเนี่ยแทบจะไม่มีความสัมพันธ์กับ short sell เลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็ short sell เนี่ยบางทีเราจะเห็นด้วยซ้ำว่ายิ่งตลาดมีความคึกคักคือราคาหุ้นเนี่ยกลายเป็น short sell เพิ่มขึ้นด้วย
อ๋อเพราะว่าตลาดมันมีสภาพคล่องมากขึ้นมันมันเทรดกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
สภาพคล่องมากขึ้น นะฮะ แล้วก็เราไปดูไล่ไล่ดูเนี่ยช่วงที่ราคา เป็นช่วงราคาที่ตลาดลงเนี่ย
ครับ
short sell ก็ลงด้วย
อ่า
นะมันไม่ใช่หมายความว่า short sell เพิ่มแล้วราคาเลยลง
ครับผม
มันกลับกันนะว่าช่วงไหนตลาดคึกคักเนี่ยธุรกรรม
อ่า
short sell ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกสำคัญก็คือเวลา short แล้วเนี่ยต้องซื้อคืนนะครับนี่อาจจะกระทบราคาในระยะสั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาระยะยาวเนี่ยอาจจะทำให้ราคามีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ
อือฮึ แล้วอย่างนี้หุ้นของเราที่ลงมาซึมๆมายาวๆเงี้ยถ้าไม่ได้เป็นเพราะ short sell แล้วมันน่าจะเป็นจากอะไรได้บ้างครับ
โอ้จริงๆอธิบายได้ได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าจริงๆสิ่งที่
อือฮึ
สำคัญมากกว่า short sell นะครับคือ net sell
อ่า
อ่า net sell คืออะไร
คือขายของจริงขายแล้วขายเลยใช่ไหมอ่าฮะ
ขายแล้วขายเลยนะคือบอกที่บอก short sell เนี่ยขายไปแล้วซื้อคืนนะครับ
อ่าฮะ
แต่คำว่า net sell เนี่ยหมายความว่าอย่างเช่นนักลงทุนต่างประเทศซึ่งก็ถือหุ้นตลาดหุ้นไทยอยู่พอสมควรแล้วก็มี อิทธิพลต่อราคาหุ้นไทยค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
สังเกตเลยคือตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายไปประมาณสักเกือบเกือบ แปดแสนล้านบาท
อ่าฮะ
นะครับซึ่งก็มันชัดเจนว่าตลาดตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับถูกฝรั่งทิ้งมาหลายปีนะครับแล้วก็ในช่วงที่ถ้าเราไปดูความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
net selling activity ก็คือ การขายสุทธินะครับของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับผม
นะครับทีนี้ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าอ้าวแล้ว net selling มาจากไหน
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะสะท้อนค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยก็สะท้อนกำไรของบริษัทจดทะเบียน นะฮะแล้วก็ในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตเลยว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อ๋อ ครับ
แทบไม่ไปไหนเลย
กำไรรวมของตลาดเราอยู่ที่เดิมแต่ในแต่ละปี
กำไรรวมของตลาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครติดตามนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าโอ้ตอนต้นปีทุกคนก็จะมองภาพว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะดีกำไรจะโต
จังหวะนี้แหละ อือฮึ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะมองว่ากำไรโตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วพอปลายปีก็ค่อยๆปรับลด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 
อ่า
นะครับถ้าเกิดดูดัชนีเนี่ยนะครับก็มีสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
อี พี เอส point นะครับคือเหมือนกับกำไรเฉลี่ยต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ
อือฮึ รวมๆกำไรรวม
รวมๆเนี่ยครับมี benchmark อยู่อันหนึ่งคือหนึ่งร้อย point
ๆครับผม
เหมือนกับซื้อหุ้นที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยถามว่า อี พี เอส ต่อหุ้นได้เท่าไหร่
ครับผม
นะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยก็แถวแถวร้อย
อ่า
วันนี้ก็ยังแถวแถวร้อยอยู่
ครับผม
นะครับแทนว่าแทนว่าแทบจะไม่ไปไหนเลย
สิบปีที่ผ่านมากำไรเรียกว่าไม่โต
ใช่อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าทำไมราคาหุ้นของตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนแต่ถ้าเราเทียบถึงตลาดหุ้นอื่นๆที่อาจจะบอกว่าโอ้เขา
ครับผม
all time high ตลอดเนี่ยทำไมเขาถึงไปอย่างนั้นได้ที่อธิบายได้สำคัญก็คือ
อ่าอ่า ครับ
อี พี เอส เขาโตแต่หุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับในรอบสิบปีเท่ากันเนี่ยของเราที่บอกเราอยู่เฉยๆอยู่อยู่ใกล้ๆที่เดิมเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ของเขาโตขึ้นไปสองเท่า
นั่นสิฮะ
นะแล้วมันมันก็สะท้อนค่อนข้างชัดว่าถ้าตลาดหุ้นจะดีเนี่ยนะครับกำไรมันต้องมานะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังได้เพิ่มเพิ่มมากขึ้นว่าซื้อหุ้นแล้วจะกำไรนะครับแต่พอวันนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ยนะครับเจอปัญหาว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันไม่ค่อยโต
ครับ ครับผม ครับ
นะครับถ้าเราไปดูผลตอบแทนเป็น อาร์ โอ อี นะครับก็คือ Return on Equity หรือกำไรต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็มีแนวโน้มปรับลดลงมาตลอด
ลงด้วยซ้ำ
นะครับ ใช่ลงด้วยซ้ำงั้นอันนี้มันก็เลยสะท้อนว่าทำไมตลาดหุ้นไทยถึงไม่ค่อยไปไหนก็ต้องส่วนหนึ่งก็เพราะบริษัทจดทะเบียนกำลังเจอปัญหาทั้งเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจและความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนเองนะครับงั้นวันนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าพอตลาดเป็นแบบนี้ short sell ก็เลยกลายมาเป็นเหมือนแพะรับบาปอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราไปดูจริงๆในตลาดหุ้นต่างประเทศที่เราพูดกันเนี่ยนะไม่ว่าตลาดหุ้นที่ทำ
อ่าฮะ ครับ
all time high ทั้งหมดอย่างตลาดสหรัฐ
ครับ
นะครับตลาดอย่างญี่ปุ่นซึ่งดูมีความคึกคักในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับมี
ครับ
short sell หมด
อือฮึ
งั้นจะบอกว่า short sell เป็นสาเหตุให้หุ้นลงก็อาจจะพูดได้ไม่ไม่ไม่เต็มปากมากนักนะครับ
ครับผม เมื่อกี้มี mention เรื่องตลาดต่างประเทศ ผมนึกถึงประเทศหนึ่งครับ คือเกาหลี
อืม
หลังสุดมาเนี้ยเพิ่งมีข่าวว่าเขายกเลิกการ short sell ในช่วงเวลาที่กำหนดห้ามเลยห้าม short sell แล้วตลาดหุ้นเขาก็วิ่ง ทีนี้มันก็เลยมีความเห็นจากนักลงทุนไทยหลายๆคนบอกว่า อ้าว งี้เราทำด้วยดีไหมครับ
โอ้ถ้า short sell ยกเลิก short sell นะคงวิ่งครับอาจจะวิ่งได้สัก
ครับ วิ่งนะ
สามสี่ วันแล้วเดี๋ยวก็อาจจะต้องกลับมาแต่กลับมามองดูเหมือนเดิมเพราะเวลาปิดเนี่ยมันก็คือเวลาห้าม
ครับผม
short sell ปุ๊บทุกคนก็ต้องกลับไป short cover นะก็ต้องไล่ซื้อ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ขึ้นจริงตอนนั้นแหละ
จริงๆนะครับแต่ว่าอย่างเกาหลีเนี่ยประมาณสักสี่วันก็กลับมาที่เดิม
อ่าฮะ อ๋อ คือได้ผลแต่ได้ผลสี่วัน
สี่วันแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่สภาพภาวะตลาดแล้วนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลงแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพอไปโดนห้าม
ครับผม
short sell เนี่ย
ครับ
นะครับตลาดเกาหลีเนี่ยก็เลยจะถูกมองว่าเป็นตลาดที่การพัฒนาของตลาดเนี่ยยังไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะ feature ต่างๆที่ตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้วอย่าง short selling เนี่ยถูกถูกแบนออกไป
ครับ ครับ
นะครับแต่ถามว่าสาเหตุทำไมเขาถึงต้องแบน
อือฮึ
นะครับจริงๆผมว่าสองเรื่องหนึ่งก็คือการเมืองนี่แหละ
อ่าครับ
พอตลาดหุ้นมีปัญหาเนี่ยคนก็ต้องหาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอันที่สองเนี่ยเขาพยายามที่จะแบน
อ่าฮะ
short sell เพื่อจะไปค้นหา naked short ครับ
ครับผม
อันนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่ที่ที่เล่าให้ฟังว่าคำว่า
ได้ครับ
short sell เนี่ยคือธุรกรรมที่เราต้องไปยืมหุ้นมาก่อนเราถึงขายได้แล้วก็ซื้อหุ้นคืนแล้วส่งมอบหุ้นคืนนะครับ
อ่าใช่ฮะ ครับผม
naked short เนี่ยนะครับคือธุรกรรมที่ขายหุ้นนะครับโดยไม่มีหุ้นอยู่ในมือ
อืม
แล้วก็ไม่ยืมด้วย
ทำยังไงครับเนี่ย
ก็ สั่งส่งออเดอร์ขายเลย
สั่งขายเลยโดยไม่ต้องมีของ
ส่งออเดอร์ขายเลยโดยไม่ต้องมีของทีนี้ปัญหาของการทำแบบนี้นะครับมันจะเจอปัญหาอยู่
อ่าฮะ
สองสาม เรื่อง
ครับ
นะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะเจอ supply ของหุ้นคือมีคนพยายามจะขายหุ้นเนี่ย
ครับ
นะครับเยอะกว่าจำนวนหุ้นที่มี
อ๋อ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องยืมเขาไม่จำเป็นต้องมีหุ้นไปก่อน
อ่า ครับ
แล้วมันอาจจะเป็นการขายที่แบบถล่มทลายอยู่ดีๆมีหุ้นมาจากไหนไม่รู้ ขายไม่จำกัดขายมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
จนมันเกิน supply ของหุ้นที่ที่มีอยู่
อ่า ซึ่งอันนี้เป็นการบิดเบือนตลาดของจริง
อันนี้บิดเบือนตลาดแน่นอนเพราะว่าเวลาเราทำ
อะฮะ
short sell เนี่ยคนที่เขาถือหุ้นอยู่ที่มาให้เรายืมเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจแล้วมาขายก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย
ครับผมใช่ ๆ
อันเนี้ยคือเป็นการขายแบบที่ถล่มทลายแบบที่ไม่มีไม่มีหุ้นที่ที่ที่มีอยู่แท้จริงเลยด้วยซ้ำ
ครับผม
อันที่สองเนี่ยกำลังสร้างความเสี่ยงให้กับตลาดนะครับถ้าเกิดใครทำ naked short เนี่ยหมายความว่าพอขายไปแล้วเนี่ยนะครับอีกสองวันถัดมาเนี่ยต้องมีการส่งมอบหุ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่การทำ naked short เนี่ยคือการขายโดยไม่มีหุ้นอยู่ในมือหรือไม่ไปยืมมาด้วย
อือฮึ
และอีกสองวันจะหุ้นจากไหนมา settle หรือส่งมอบ
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้จะเป็นการสร้างความเสี่ยงต่อ integrity ของตลาดเลยคือขายไปขายได้จริงราคาลงจริงแต่ว่าเวลาจะส่งมอบกันไม่มีหุ้นมาส่งมอบ
อะฮะ อ๋อ นี่พังจริงนะครับ
นี่พังจริงงั้นงั้นจริงๆสำคัญก็คือ naked short เนี่ยจะต้องปิดในวันเดียวกันนะครับอันนี้คืออันนี้คือความแตกต่างคือ short sell เนี่ยอาจจะ short ไว้ก่อนแล้วก็ขอยืมหุ้นแล้วยืมค้างไว้วันสองวันสามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยซื้อคืนแล้วส่งมอบ
ครับผม แล้วค่อย cover อือฮึ
แต่ short sell naked short เนี่ยถ้าทำได้นะครับต้อง settle กันภายในวันเดียวเพื่อไม่มีความเสี่ยงเรื่องของการส่งมอบ
อา จะได้ต้อง ต้องมีของให้ส่งมอบเดี๋ยวนั้นแปลว่า
อ่าเพราะฉะนั้นผลกระทบ
Naked Short ต้องซื้อกลับเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ผลกระทบก็คือจะเกิดขึ้นจบภายภายภายในวันเดียว แต่ก็ต้องบอกนะครับว่า
อืม
naked short เนี่ยเป็นธุรกรรมที่ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ทั่วโลกห้ามทำ
ครับผม
นะครับอย่างในเมืองไทยเนี่ยใครทำคือผิดกฎตลาด แล้วก็ต้องถือว่าทำผิดกฎหมายด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็น big no no ของของของการลงทุนในตลาดหุ้นเลย
อืมซึ่งตลาดทุกวันนี้เขาก็พยายามตรวจสอบ
ครับ
พยายามอะไรพวกนี้กันอยู่ใช่ไหมเพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งการทำเรียกว่า pre trade นะเช็คนะครับอย่างเช่นถ้าใครจะทำเนี่ยถ้าเกิดเป็นสิ่งธุรกรรมที่ตรวจสอบได้เนี่ยก็ต้องตรวจถามก่อนเลยว่าตอนส่งคำสั่งขายเนี่ย
อือฮึ
หนึ่งเนี่ยมีหุ้นอยู่ในมือหรือไม่ใช่ไหมฮะ
อา
หรือถ้าเกิดจะ short เนี่ยก็ต้องติด flag ที่เขียนว่า S
ครับ
นะก็คือบอกว่านี่คือธุรกรรม short แล้วต้องไปเช็คอีกว่าได้มีการ
อือฮึ
locate หุ้นคือไปขอ allot หุ้นนะครับเพื่อยืมแล้วหรือยังก่อนจะส่งคำสั่ง
ครับผม
นะครับแล้วเมื่อมีการขายได้จริงๆเนี่ยก็ต้องไปทำธุรกรรมยืมหุ้นกันให้เสร็จสิ้น
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ complete เพราะฉะนั้นแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตลาดและกลตมีการตรวจสอบตลอดนะแล้วโบรกเกอร์ก็ต้องตรวจสอบว่าหลังจากเทรดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมี post trade นะ monitoring
อือฮึ
นะครับว่าย้อนกลับไปซิไอตอนส่งคำสั่งวินาทีนั้นน่ะ
ครับ
มีหลักฐานไหมว่ามีหุ้นอยู่ในมือนะครับหรือถ้าเป็นการ
อืม
short เนี่ยมีหลักฐานไหมได้พยได้มีการ locate แล้วก็ล็อกหุ้นเพื่อจะขอยืมหุ้นไว้ก่อนแล้ว
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าจะดู naked short เนี่ยถ้าเกิดจะทำให้มันเกิดเนี่ยนะครับมันก็ต้องแบบต้องพูดตรงๆก็คือต้องเป็นธุรกรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น custodian หรือคนดูแลหุ้นนะครับที่อยู่ในประเทศเนี่ยนะครับตลาดหลักทรัพย์ตรวจได้ทุกธุรกรรมอยู่แล้วนะครับ custodian อาจจะเป็นธุรกรรมที่หลายๆคนพูดถึงใช่ไหมครับเอ้ยมันเป็นช่องโหว่หรือเปล่าอะไรพวกนี้
ครับผม อะฮะ ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยแน่นอนว่าตลาดเนี่ยเขาก็มีการมอนิเตอร์แล้วก็ทำ post trade monitoring อยู่ตลอดเวลาพยายามไปเช็ค match ว่าทุกคนเนี่ยที่ส่งคำสั่งเนี่ยนะครับ สามารถยืนยันได้ไหมว่ามีหุ้นอยู่ในมือ หรือได้เคยทำธุรกรรมล็อกหุ้น locate หุ้น เพื่อที่จะขอยืมไว้ก่อนนะครับงั้นถ้าเกิดโอ้โหถ้าเกิดอันนี้มันมีมีการตรวจสอบตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม
custodian bank นะครับที่ให้บริการเนี่ยเขาก็เป็น
ครับ
regulated entity เหมือนกัน ก็คือมี regulator ของเขานะเขาต้องมาตรวจสอบเหมือนกันว่าให้เขาพูดความจริงหาตอบคำสั่งจากการตรวจสอบพวกนี้หรือไม่นะครับสำคัญก็คือเพื่อที่จะรักษา integrity ของของของตลาดทุนไว้ให้ได้ครับ
ครับผมอย่างนี้แปลว่าตลอดผ่านมาในตลาดเมืองไทยแล้วก็พัฒนามาตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง
ครับ
derivative ที่มีเข้ามาเติมเพิ่มความสมดุลให้ตลาด regulation ต่างๆที่เพิ่มขึ้น ทีนี้ ในขณะที่ตลาดเรายังคงนิ่งอยู่ไม่ไปไหนแบบเนี้ยเราสามารถที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาโครงสร้างอะไรให้ตลาดเรากลับมาได้บ้างครับหรือถ้าในฐานะของนักลงทุนรายย่อยทั่วไปอย่างเงี้ยเราควรจะมีมีกลยุทธ์ยังไงมีการลงทุนแบบไหนในภาวะแบบนี้ครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าตลาดนะมันผมว่ามันมีสองสามส่วนประกอบกันมันเหมือนตลาดที่เราไปเดินนะฮะ
ครับ
คือเราตลาดไหนที่คนไปเดินเยอะเนี่ยมันก็ต้องหนึ่งเนี่ยคือ ของต้องดี
อ่า
ใช่ไหมครับก็คืองั้นต้องหาเลือกของที่ มี growth opportunity หรือมีคุณภาพใช่ไหมครับ
ครับ
มีการตรวจสอบมี governance ที่ดีคนซื้อแล้วมั่นใจว่าซื้อแล้วได้ของดี
ครับ
ใช่ไหมนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของนโยบายเรื่องของสิ่งที่เราจะส่งเสริมให้เรามีของดีมาวางอยู่ในตลาด
ครับผม
นะยกตัวอย่างถ้าเกิดเราเศรษฐกิจเรามีปัญหาเราจะไปหาของดียังไงที่จะมา list เพิ่มเติมให้ตลาดเราเนี่ย คนเดินเข้ามาตลาดเราเห็นเลยว่าเอ้ยอันนี้มันของดีแน่นอน
ครับผม
นะครับ อันที่สองเนี่ยต้องมีสภาพคล่องสูงนะครับคือเหมือนกับเดินเข้าไปตลาดนะครับเราจะเราชอบไปตลาดแบบไหนก็ต้องตลาดที่มันคึกคักใช่ไหมครับมีคนซื้อคนขายมีโอ้คน
อือฮึ อ่าต้องมีของ
activity ทำอะไรกันถ้าเกิดเดินเข้าไปตลาดร้างเนี่ยคนก็ไม่คงไม่อยากเดินนะครับ
อ่าใช่ฮะ
อันที่สามเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นตลาดที่มีผู้คุ้มกฎ
ครับ
นะครับที่ที่แข็งแรงนะครับก็คือเราเข้าไปตลาดเราก็ต้อง
อ่าฮะ
make sure ว่าเราไปซื้อของจากจากตลาดนี้เราไม่โดนโกงแน่นอน
ครับผม
นะครับมีกฎที่ชัดเจนและทุกคนที่เข้าไปในตลาดเนี่ยนะครับมีต้องอยู่ภายใต้กฎเดียวกันมี integrity มีเรื่องของการปฏิบัติมี
ครับ
monitoring surveillance ก็คือการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย ทุกคนที่เดินอยู่ในตลาดเทรดอยู่ในตลาดเนี่ยอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าสามเรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นหมดเลย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่จะสามารถพัฒนาของที่อยู่ในตลาดได้พัฒนา สภาพคล่องของตลาดแล้วก็ตลาดที่เกี่ยวข้องเช่น derivative อะไรต่างๆเพื่อที่จะทำให้สนับสนุนการเทรดในตลาดนะครับรวมถึง การบังคับใช้กฎ
ครับผม
นะครับว่าทำยังไงให้กฎเนี่ยนะครับถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมกันทุกคนอยู่ภายใต้กฎเดียวกันถ้าบอกว่า no naked short เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบไปเรื่อยๆ
อืมอืม
นะครับเจอหาให้เจอหรือถ้ามันไม่มีก็คือต้องแสดงผลแล้วก็ เปิดเผยข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับว่าอะไรที่สามารถเปิดเผยได้นะครับเพื่อทำให้คนมั่นใจ
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็มาในตลาดแล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อขายของได้อย่างสบายใจแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ไม่ไม่ถูกเราเอารัดเอาเปรียบแน่นอนครับ
โอเค ครับผมก็คือส่วนสำคัญก็คือตลาดเนี่ยต้อง ดูแลให้ทุกฝ่ายเนี่ยเท่าเทียมกันมีของที่ดี
ใช่ครับ
มีการเติบโตที่ดี มีความคึกคัก มีสภาพคล่องแบบนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้กันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับว่า short sell คืออะไร มีกระบวนการแบบไหน แล้วมันส่งผลดียังไงกับตลาดบ้างนะครับ วันนี้ผมธนรรค รัตโนภาสกุลและรายการเศรษฐกิจนอกกราฟต้องขอขอบคุณพี่ณดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยมากนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile